สวัสดีจ้า วันนี้ป้าตุ้มไปตลาดมาแล้วจ้ะ เตรียมของขายวันเสาร์อาทิตย์จ้ะ มีปลาทู ปลาทูป้าตุ้มใช้อย่างนี้จ้ะ ปลาทูที่เขานึ่งแล้ว แล้วก็แกะมาให้เรียบร้อย ถุงหนึ่ง 10 เข่ง 20 เข่ง 20 เข่ง ก็ 2 วันจ้ะ ช่วงนี้ทำไม่เยอะจ้ะ คนมาเที่ยวน้อย เขาแกะให้แล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่กระชาย ไอ้ถุงนี้น่าจะ 3 โล ถุงนี้ 2 โล ตอนนี้ไก่ นี่ไก่สับแล้วนะ อันนี้ 4 โล อันนี้แกงวันอาทิตย์จ้ะ วันพรุ่งนี้วันเสาร์ วันเสาร์แกงหมูเด้งจ้ะ ซื้อเตรียมไว้เลยเพราะตลาดเขาเปิดตี 5 น้ำพริก พริกแกงเขียวหวาน ซื้อเตรียมไว้เลยจ้ะ เพราะตอนเช้ามาตื่นเร็ว ถ้าตื่นตี 5ไม่ทันขายจ้ะ กลับ 2 ทุ่มจ้ะ กระชายเจ้านี้สกปรกมากเลย นี่ยังล้างไม่เสร็จนะ เราต้องเลือกแบบเศษ เลือกเอาที่มันเน่าออกก็จ้ะ ตะกร้านี้ล้างเสร็จแล้ว อันนี้จะเป็นของใหม่จ้ะ นี่ล้างเสร็จแล้ว แต่อันเนี้ยอีกถุงหนึ่งเนี่ย มันไม่ค่อยสวย ราคาต่างกันแค่ 5 บาท แค่ 5 บาทจ้ะ อันนี้ซื้อข้างนอก ข้างในข้างนอก อันนี้ซื้อข้างใน นึกว่าข้างในมันจะไม่มีจ้ะ ป้าตุ้มก็เลยเอาซื้อไปข้างนอกไว้ก่อนเลย แต่มันไม่ค่อยสวย เดี๋ยวมาล้างกันให้สะอาดเลยจ้ะ กระชายจ้ะ อันนี้ 2 โล ล้างเลยจ้ะ มันก็ล้างหลายๆน้ำจ้ะ ล้างแล้วก็เอาไปตาก ไปผึ่งลมให้มันแห้งจ้ะ ล้างแล้วก็ผึ่งให้แห้งเลยค่ะ กระชายต้องล้างหลายๆหลายๆน้ำเลยค่ะเพราะว่า ดินมันเยอะ ปัญญาซื้อหรอก ได้นู่น 3-4 หมื่นนู่นน่ะ <laughs> ได้ ล้างสามน้ำจ้ะ เวลาแกงมันจะได้ไม่เหม็นจ้ะล้างสามน้ำเลย ใครอ่ะ ไอ้ดำเนี่ยเพราะเลือดมันยังอยู่เพื่อน ไม่ตำน้ำพริกอะไร โอเคค่ะ คนเยอะ ต้องล้างต้องเก็บ กว่าจะขายของได้แต่ละบาทมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะมันก็เหนื่อยแหละแต่เราต้องอดทนจ้ะ เพราะเรารักอาชีพนี้เราต้องก็อดทน ถ้าเพื่อนๆ มาเที่ยวก็แวะมาได้นะคะร้านมะตุ้มจ้ะอยู่ที่สายพันท้ายนรสิงห์จ้ะ ลองมาชิมดูจ้ะว่า รสชาติมันเป็นแบบไหน ความอร่อยไม่ต้องไปร้านดังๆก็ได้จ้ะร้านมะตุ้มก็ไม่ดังนะ แต่ลูก มะตุ้มก็มีลูกค้าประจำจ้ะ พอลูกค้าได้กิน รอบหนึ่งแล้วเขาก็มาเรื่อยๆจ้ะ เพราะชมบอกว่าอร่อยหอม บุฟเฟ่ผักด้วยจ้ะ ผักนี่ไม่ห่วงผักจ้ะ เหม็น ไก่นี่ล้างเสร็จแล้วจ้ะล้างให้มันแห้งก่อน ใส่ตะกร้าไว้จ้ะให้น้ำมันออก ให้น้ำเลือดน้ำอะไรมันก็ต้องมีน้ำเลือดน้ำอะไรจ้ะ ก็มาใส่ช่องฟรีซจ้ะ อันนี้ล้างเสร็จแล้ว ล้างเสร็จแล้ว อันนี้ของใหม่ แต่คืนนี้ใช้สองตะกร้านี้ก่อนจ้ะ ผึ่งลมให้มันแห้ง ผึ่งลมให้มันแห้งก่อน ผึ่งลมผึ่งแดดจ้ะ ก็ช่วงนี้เราก็ใช้ชามพลาสติกไปก่อนจ้ะ ไม่ได้ใช้ชามจาน ช่วงนี้ก็ถ้าเป็นช่วงโควิดก็ลงทุนเยอะจ้ะ ก็เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ วันเสาร์ป้าตุ้มจะพาไปขายของจ้ะ สวัสดีค่ะ